น้ำตาจีไหลครับ
ครับโคตรไหลเลยครับ
โอ้โหใช้นักกระดูกอีกแล้วเหรอ ผมโคตรจะไม่คล่องไอ้ตัวนี้เลยนะครับ
ไม่คงก็ต้องอ้าวเฮ้ย
อ้าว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 
มันเป็นน้ำกรดครับผม
โอ้น้ำกรดครับ กดไหลย้อนเองครับ
เอาไงดี
จะไปไง
เห็นใต้นี้มันมีห่วงอยู่ ปัญหาคือเราจะใช้ห่วงนั้นยังไง นี่สเต็ปนี่
ฮะ เอางั้นเลย
มาดิเว้ย <laughs> เอา
โอ้
ลาก่อยโอ้ยยังไม่ลาเว้ย ไงดีเนี่ย
อย่าเบโล
เหมือนตรงนู้นจะมีอะไรสักอย่างนี่ไง
เนี่ยthank you your friend เวอร์เซอร์ไม่ดึงให้สุดๆล่ะ
เฮ้ยเยอะปะ มาละ โดดสองซ้ายโดดซ้ายขวา โดดซ้ายขวาอ้าวเฮ้ย
ไม่ได้ครับ ผมยังเต็มเทพไม่พอที่จะโดดซ้ายขวาได้ครับ
<laughs>
เออ <laughs> โอ้ย
ผมเห็นตรงนั้นครับ
ทางไหนวะ มาช่วยกันเลยครับ
อ้าวเฮ้ย
โอ้โห
มาละยิง นี่แน่ ขึ้น โอเคปล่อยละ
เราจะให้มันขึ้นไปไง
เดี๋ยวโอ้ขา ตกไป
ก็ผิด
เอือกเรียบร้อยครับ
แล้วคุณจะขึ้นไปไงอ่ะเอ้าว พันเลิศตก โอ้
ลาก่อยครับ
ตกบ่อน้ำบ่อแรกครับ
อุ้ย
<laughs>
อะไรวะ เย็ด
โอ้
ลาก่อย
เฮ้ยไม่ทันว่ะไปฝั่งเมื่อกี้ก่อนครับ
เอือกเชือก เราต้องมีของมาดันตรงนั้นใช่ไหมพัซเซิลอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้ทำไงวะ
ไป โดดมาตรงนี้ไป ไปก่อนเลย อ้าว
โอ้ โอ้ไม่ติดว่ะ
ตายเลยก็ได้ปะ
นี่ใช่ไหม
เออ ดึงมาจะดึงเข้ามาได้ไงอะมาติดฝั่งตรงนั้นอะ ได้อยู่เว้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ งัว
โอเคได้แค่ครึ่งเดียวพอแล้วเราก็ดึงตรงนั้นแล้วก็ เออ
ขึ้นไปข้างบนยังไงวะ
นะ
อันนี้โอ้
ผมควรจะรู้แล้วผมควรจะรู้แล้วได้จากทางแล้วอ่ะเฮ้ย
ตกน้ำกรด เออ
อ้าว
เออ จ้า
อ้าวเฮ้ย
ชัวเอาอะ
กูตายด้วยก็ได้อะ เอาเอาเอาขา
อ้าว
Saiber มึงทำอะไรอ่ะ
ผมงงว่าตัวละครไหนตัวละครผมครับ
ใครจะเป็นคนดึงไปก่อนเดี๋ยวมันต้องมัดกับตรงนั้นอ่ะเห็นห่วงตรงนั้นไหม เดี๋ยวพี่ดึงสายยาวๆไปก่อน อ๋ออ้าว
ผมยอมตายก็ได้ครับ เฮ้ยมันมัดไงวะ
มัดไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมลองมัดดูก่อน โอ้ย ตายด้วยเลย เคมันยากอะไรขนาดนี้วะ
เอ้ย
อะไร
ทำไมมันไม่ยอมติดอ่ะ
โอ้โหแน่นอนจริงครับ นะ Saiber
นะ
แน่นอนมาก
ใช่ครับ
โอเคตรงนี้ถึงตรงนี้ละ ใครจะเป็นคนดึงนี่ผมดึงเหรอ
ไม่ผมไปฝั่งนี้ดูครับ
อ่ะ Saiber ดึงละ
จะให้ผมไปจริงอ่ะ
เออ เออ
โอ้โห
เออ นะโอเคผมไปเกิดนู่นเลย
ฮะ
ผมไปเกิดนู่นเลย
โอเคครับ
Saiber นะโอเคหายพอดีครับ
โอ้จบเลยครับ
เห็นไหม
ก็มีคนยอมเสียสละครับ
หยุดไม่ได้ซะด้วยสิ
เอ
อะไรวะเนี่ย
ออันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ย เป็นแบบเนี้ย
อ๋อที่จริงในเรื่องหลักเราคงจะเล่นจบแล้วแหละ
จริงอ่ะ
เออ คลิปนี้พักกันแค่นี้ก่อนไหม
เออครับ
ครับผมเดี๋ยวค่อยมาเล่น
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับ
อันนี้คือแบบที่กำลังจะสร้างใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ ปล่อยให้เล่นก่อนแค่นี้ครับ นี่ขนาดปล่อยให้เล่นก่อนแล้วดูแรมที่พี่มันกินดูครับโอ้โหน้ำตาจะไหลครับ
ครับผม โอเคครับอันนี้เป็นมันหมดแล้วไงไม่มีด่านเล่นแล้วเนี่ยเป็นด่านไปเรื่อยแล้วเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับเกมแล้วเนี่ย
เปลี่ยนตัวได้ไหม
ไป เราพอเพียงแค่นี้ดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอใหม่คลิปหน้าผม save ก่อนครับ
ครับผม
save ได้ไหมไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ